ยืนโพสท่าอะไร ไปเข้าที่เลย ฮึมฮึมแล้วเนี่ยฮึมฮึมแล้วได้ยินไหม มายืนเต๊ะท่า ฟ้าคะนองแล้วเนี่ย มาเลย กินน้ำแบบ เช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนย้อยย้อยโอ้โห อ้าว โอ้โหเห็นไหมไปเข้าที่ ไวจริงๆไม่ทันเลย อ่ะสะบัดเข้าไป เมื่อกี้เพิ่งปั่นหูให้มันไงมันเลยสะบัด คันละสิเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยอมให้แม่เช็ดหูนะอ้วน บ่นไม่ได้เว้ย ลุกขึ้นขุดอีก อ่ะขุดเข้าไป เยอะๆขุดเร็วๆ สั่งมันเดี๋ยวมันก็ว่าอีก เออเอาให้ทั่วๆที่นอนเลยลูก <laughs> โอเคแค่นี้นะแม่ลงไปกินข้าวก่อนวันนี้ป๊าทำต้มยำกุ้งกับทอดมันให้กิน ไปกินข้าวก่อนนะอีวัน ไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายนะเดี๋ยวมานะ